มาเก็บดอกแคตอนเช้าๆกันครับเพื่อนๆ แคนานะครับนี่ กำลังรวงเต็มเลย ก็มีการบริโภคนะครับ อย่างแพร่หลายนะครับสำหรับแคนา ช่อดอกก็จะสีขาวๆแบบนี้แหละ แค่ก่อน เอาไปลวกจิ้ม เอาไปนึ่งก็ได้นะครับ จิ้มกับน้ำพริก เยอะเลย อ่ะเดี๋ยวผมขอเก็บแคก่อนครับ นี่ ใน ใน เยอะเลยนู่นอีก นี่ก็มี เก็บข้างทางเลยนะครับ <laughs> ต้นแคนานะ ขาวโพลนเลยต้นนี้ครับดอกแคนา เดี๋ยวเก็บก่อนนะครับ โอ้เยอะจริงๆขาวเต็มพื้นหมดเลยครับ ขาวเต็มพื้นไปเลย เด็กรุ่นใหม่อาจจะ <laughs> กินไม่เป็นหรือเปล่าผมไม่รู้นะไม่แน่ใจ มีผึ้งมาตอมเกสรด้วยเอาแค่นี้แหละครับเพื่อนๆอ่ะ นี่ก็ได้เยอะแล้ว พอเราได้ดอกแคมานะเพื่อนๆต้องแกะเอาเกสรเขาออกก่อนนะครับเพราะว่าเดี๋ยวจะขมเนาะ ปีที่แล้วผมก็เคยถ่ายเนี่ยอย่างเงี้ยตัวนี้ต้องเอาออกนะครับ เดี๋ยว ไม่งั้นเวลาเราไปต้มนะครับหรือไปลวก ก็จะขมนะครับ ต้องเอาออก สวยงามเลยนะครับ แคนาก็ เป็นไง ทุกวันนี้เป็นไม้ประดับไปแล้วนะครับ ก็จะมีการนะครับล้อมไปปลูก ตามบ้าน หรือตามสวนสาธารณะนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีโอกาสไปเจอครับดอกแคนาอย่างนี้นะครับลักษณะอย่างนี้ทานได้นะ ไม่ว่าจะไปต้มนะครับหรือเป็นนึ่งนะครับ กินกับน้ำพริก กินกับเจียว แคนานะครับ แถวบ้านผมเมื่อก่อนจะมีประโยคหนึ่งว่า งัว งัวดอกแคนะครับ งัวนี่เขาจะชอบมากนะครับดอกแคเนี่ยเวลาปล่อยงัวออกทุ่งนานะครับ ถ้างัวเขาเห็น ดอกแคเขาขาวเขาจะไม่ฟังอะไร <laughs> เขาจะดึงดึงดึงไปกินดอกแคนะครับเขาเลยมีประโยคที่ว่า งัวดอกแคนะครับนั่นแหละ ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผม เอ่อขอตัวเอา เกสรนะครับ ตรงนี้ออกก่อน เดี๋ยวจะคลิปจะยาวนะเพื่อนๆ ก็คงจะลวกนะครับ วันนี้ นะครับ เดี๋ยวผมขอเอาออกก่อนครับ อ่ามาเพื่อนๆ ได้เวลาทานข้าวแล้ว ขออนุญาตใช้มือนะครับ ดอกแคนานะที่เขาขาวนะที่ผมถ่ายดูเนี่ย พอลวกแล้วต้มแล้วก็จะลักษณะอย่างเงี้ย เด็กรุ่นใหม่อาจจะไม่รู้จักว่าทานได้นะ แล้วก็วันนี้ก็จะมีน้ำพริกปลากระป๋องนะครับ นี่คือเป็นน้ำพริกปลากระป๋องนะครับ แล้วก็จะมี แตงกวานะครับ แล้วก็มีมะเขือด้วยนะครับ ส่วนนู่นก็มีแหนมมีปลาดุกย่างนะครับ จากลูกพี่ที่ซื้อมาฝากวันนี้นะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิป การเก็บดอกแคนาของผมนะครับ จาก ทุ่งนาเนาะแล้วก็มาทำนะครับ เนี่ยลักษณะอย่างนี้แหละครับ เพื่อนๆก็ลองหาทานดูนะครับ มามากินข้าวกันครับ ขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาชมคลิปผม สำหรับเพื่อนท่านไหนนะครับ ชอบคลิปการเก็บดอกแคของผมก็ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับสำหรับเพื่อนที่เข้ามาใหม่ก็ฝากกดติดตามให้โตเต๋ด้วยนะครับ จะได้เป็นเพื่อนกันเนาะ ผมขอตัวทานข้าวก่อนครับ อืมอ่ะกินข้าวกินข้าว